เราทราบเรื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วตั้งใจว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะคุยกันแบบว่าทะลุทะลวงกันเลยแล้วกันนะเพื่อที่จะหาทางออกให้กับผู้เสียหายอย่างน้อยๆครับเป็นการเตือนภัยผู้คนว่ารูปแบบพฤติการของผู้ก่อเหตุนั้นเนี่ยเราควรต้องระวังอย่างไรบ้างนะครับท่านแรกนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะฮะ คุณลิลลี่ครับท่านนี้เนี่ยเสียหายถึงสามสิบสี่ล้านบาทนะครับให้เกียรติกับรายการต้องการมาเตือนภัยผู้คนด้วยนะฮะ ส่วนท่านถัดไปครับคือว่าคุณมันวันนพ อนุมาตฉิมพลีครับท่านเป็นทนายความของผู้เสียหายนะครับแล้วก็รับทำคดีเนี่ยสามคนรวมแล้วตัวเลขนะความเสียหายเนี่ยหลักร้อยล้านบาทเลยนะฮะ ท่านถัดไปครับพันตำรวจโทปริญญาปาละครับท่านเป็นรองผู้กำกับการสอบสวน กองกำกับการหนึ่งนะฮะกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบกปคบนะฮะ ส่วนเวทีถัดไปครับด้านนู้นครับคุณผู้ชมครับซ้ายมือฮะ คุณนัทครับคุณนัทนี่ก็เป็นผู้เสียหายอีกท่านหนึ่งฮะเสียหายไป สองแสน บาทนะฮะ และท่านถัดไปครับคุณแนนฮะก็ถือว่าเป็นเพื่อนของผู้เสียหายต้องการที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเผื่อว่ายังมีอีกหลายประเด็นเนี่ยยังไม่ได้มีการออกไปนะฮะขอคุยกับคุณลิลลี่ก่อนละกันเพราะว่าโอ้โหคุณลิลลี่เนี่ย ตัวเลขความเสียหายเยอะมาก รูปแบบวิธีการของเขาเนี่ยคือว่าเขาลวงเรานะผมฟังการรายงานเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เขาเขามาคุยกับเราว่าอยากให้เราเป็นดารานักร้องอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะเริ่มแรกก็คือ เขารู้จักกับรุ่นพี่หนึ่งคนของหนูเขาก็เลยบอกกับรุ่นพี่หนึ่งคนบอกว่าอยากกินข้าวกับหนู
เออ อืม
ตัวหนูไม่ได้รู้จักพี่เอิร์กเป็นการส่วนตัวแค่เคยเห็นเขาใน
ค่ะ
Facebook ไอ จี
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพอเขาเข้ามาเขาก็ตีสนิทเลยค่ะ
อืม
ตีสนิทก็เหมือนพูดคุยกัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เขาก็ถามว่าลี่ทำอะไรยังไงหนูก็พูดตามข้อเท็จจริงว่าหนูไม่ได้ทำอะไร
อืม
ตอนนี้หนูก็ อ่าเพิ่งเข้าวงการแล้วก็อยากเป็นนักร้องนักแสดงเพื่อที่จะหาเงินจำนวนหนึ่งช่วยอดีตสามีบ้าง
ฮะ อืม
หนูก็พูดอย่างนี้
อืม
เขาก็พอเขารู้ความฝันของหนูเขาก็พยายามพูดคุยเริ่มแรกเขาก็ชวนลงทุน
ครับ
ชวนลงทุนแต่ลี่บอกว่า ปฏิเสธเพราะว่า ก่อนหน้านั้นที่หนูเข้ามาในวงการหนูเจอพี่ๆในวงการ
โอ้
หลายคนที่ขอยืมเงินแล้วไม่คืนก็คือมาโกงหนูเรื่อยๆหนูก็เลยเข็ด
อืม โอ้
หนูก็เลยปฏิเสธ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวนะแล้วเขาเข้ามาในรูปแบบไหนคือมาจีบเราหรือยังไงฮะหรือว่าชักชวนให้ให้ลงทุน
พี่เขาไป ไม่ค่ะอ่าครั้งแรกที่หนูรู้จักพี่เขาหนูรู้ตั้งแต่วันแรกเลยว่าพี่เขาเป็นเกย์
อืม โอ้
เขาก็พูดเลยว่าเขาเป็นเกย์
โอ้
อืมเราคุยกันในฐานะพี่น้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะทนายออกได้ไม่โดนฟ้องใช่ไหมเรื่องนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ครับครับ
อ่า
อืม
ครับยังไงต่อนะฮะ
ตอนนี้เปิดกว้างแล้วครับ
เราเราคุยกันในฐานะพี่น้องเขาก็บอกว่า
อืม
มีอะไรก็เดี๋ยวพี่ช่วยได้หาเงินง่ายนิดเดียวเดี๋ยวพี่จะช่วยปั้นเธอเองพี่ทำ
อืม อืม
entertainment ขายรถขายนาฬิกา
อืมอืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยรีบรีบรีบปฏิเสธการทำธุรกิจของเขาเขาก็บอกเป็นพี่น้องกันก็คุยสัก
ครับ
เดือนหนึ่งค่ะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเขาก็ ด้วยความที่เขาก็รู้จักหนูมาหนึ่งเดือนเขาก็เลยบอกว่าเขามีปัญหานิดหน่อยขอยืมเงินหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
โอ้เริ่มเริ่มขอเงินยืมเงินละ
ยืมเงินเขาบอกเดี๋ยวพี่คืนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะคืนเธอ
เออ เดี๋ยวเขาก็ใส่นาฬิกาแพงขับรถหรูไม่ใช่เหรอทำไมเราถึงให้เขายืมเงินนะฮะอย่าง
อืมตอนแรกเขาบอกว่าเขามีปัญหาอะไรนิดหน่อยเนี่ยแหละแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะคืนลี่
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วลี่บอกว่า ด้วยความที่ลี่ก็สนิทกับเขาลี่เขาก็บอกว่า พี่ขอ ขอยืมเงินหกล้านลี่บอกหกล้านเลยเหรอพี่อะไรเงี้
ค่ะ
อืม
ยก็บอก หกล้านเดี๋ยวพี่ไม่โกงเธอไม่อะไรแน่นอนก่อนที่หนูจะให้พี่เขายืมเนี่ย หนูก็ฟังเรื่องพี่เก๋มาแล้วบางส่วน
อืมอืม
ค่ะ
เขา เขาก็เอาเรื่องพี่เก๋มาเล่าให้ฟังว่าเขาไม่ได้ผิดอะไร
อืม
ก่อนที่หนูจะโอนเงินให้เขาไปหนูก็ให้ทางครอบครัวไปเช็คว่าเขามีคดีอาญาอะไรไหม
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้มีคดีอาญาอะไรเขาก็ พูดว่าเขาก็บริสุทธิ์
อืม
ด้วยความที่หนูก็นับถือเขาเป็นพี่ชายหนูก็เลย
อืม
เอ่อให้พี่เขายืมไปพี่เขาก็ยัง ล่อลวง
อืม
บอกว่าเธอเซ็นสัญญากับพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะเซ็นเช็ค อ่าชำระหนี้ให้เธอพี่ไม่หนีแล้ว
อืม
แล้วพี่ก็จะให้เธอทุกอย่างอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างสมมติหนูให้เขาไปอ่าหก หกล้าน
ฮะ
หกเดือนเขาจะคืนแต่เขาก็คืนคืนหนูทุกเดือนเขาบอกว่าเขาจะคืนหนูทุกเดือนแต่ไม่ถึงหกเดือนเขาก็จะมายืมใหม่อีกรอบ
ค่ะ
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
คือพอพอเริ่มจ่ายแล้วแล้วมายืมต่อแต่เรา
ค่ะ
ใช่
มีสัญญาเรียบร้อยทุกอย่าง
มีสัญญาทุกอย่างเรียบร้อยหนูให้ทนายเป็นคนร่างสัญญาขึ้นมาเอง
โหรัดกุมเหมือนกันนะ
คุณลิลลี่ถ้าหากเคลียร์แบบให้ชัดเลยสามสิบสี่ล้านบาทที่คุณลิลลี่ให้คุณเอิร์กไปเป็นการลงทุนหรือว่าเป็นการให้ยืมอย่างเดียวคะ
หนู ให้ยืมเขามาขอกู้ยืมเพราะว่าเขาชวนหนูลงทุนหนูไม่ลงเพราะว่าหนูไม่รู้เรื่องธุรกิจ
อืม
สามสิบสี่ล้านตกลงกันไหมคะว่าจะมีดอกเบี้ยที่เราจะได้กำไรจากเงินก้อนนี้ด้วยหรือเปล่า
เอ่อไม่มีค่ะมีแต่มีแต่เขาจะเอาความฝันมามาล่อหนู
อืม
แต่เขาบอกว่าหนูมาเอะใจช่วงเดือนสิงหาหนูว่าหนูไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ครับ
หนูไม่ไหวแล้วหนูก็เลยคิดว่าจะถอนตัวแต่ช่วงนั้นพอดีเขาก็บอกว่า ช่วยเขาอีกสักครั้งหนึ่งแค่ครั้งเดียวเดือนธันวาเขาจะคืนหมดเลยแล้วเราก็มาเริ่มทำธุรกิจด้วยกันพี่จะทำแบรนด์ให้เธอพี่จะลงทุนให้พี่จะอ่า
เออ
ซื้อ ซื้อรถซื้ออะไรให้เธอพี่จะทำทำเพลงให้เธอจะปั้นเธอให้ดังกว่าเก๋อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ คือมาขายฝันให้กับเราอยากให้เราเนี่ยอ้างว่าจะให้เราอยู่ในวงการอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพอขายฝันไปเรื่อยๆเราก็อ่อนใจว่าอาจจะเป็นไปได้นะน่าจะมีลู่ทางหากว่าเออยอมที่จะ ให้เงินเขาไปให้ยืม
แต่ที่ให้เขายืมไปก้อนสุดท้ายคือ มันเหมือนเงินของหนูอยู่ตรงนั้นไปเยอะแล้วไงพี่
ค่ะ
แล้วเราจะถอยก็ไม่ได้เราจะเดินหน้าเราก็ไม่ไหวแต่เขา
อืม อืม
พูดประมาณว่าถ้าช่วยเขาครั้งสุดท้ายหนูก็จะได้เงินของหนูกลับคืนมา
สะสมไปเรื่อยๆถึงสามสิบสี่ล้านบาทเลยนะฮะ
สามสิบสี่ล้านบาทถ้าให้ เอาถ้าถ้าพูดว่าหนูโง่หนูก็ยอมรับเพราะว่า
ไม่ไม่ฮะไม่อืม
หนูโดนหลอกลวงคนในวงการรวมยอดสามสิบสี่ล้านก็ร้อยล้าน
เราเป็นคนใจดีไงเนาะ
โอ้ ค่ะ เห็นบอกว่านาทีสุดท้ายก่อนที่เรากับเขาจะแยกกันแบบติดต่อไม่ได้
เออ
ยังขอยืมเงินเพราะอ้างว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบนี้เหรอคะ เรื่องจริงไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า อ่าช่วงนั้น เขาบอกว่าเขาติดเชื้อลงปอด
ค่ะ
แล้วก็ อ่าเป็นหนองในลำคอต้องผ่าตัด
อืม
ครับ
ตัวหนูมีเงินอยู่เจ็ดแสน
ค่ะ
เขามาขอยืมเงินเขาบอกว่าเขาต้องผ่าตัดนะถ้าไม่ผ่าตัดเขาจะตาย แล้วเขาก็จะไม่ได้ไปทำงานเอาเงินมาคืนหนูขอยืมหน่อยรีบบอกแต่หนูก็ปฏิเสธเขาไปว่าเงินเจ็ดแสนเนี้ยหนูต้องใช้จนกว่าพี่เอิร์กจะคืนเงินให้หนูเดือนธันวานะ
อืม
อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ผ่าตัดเสร็จสามสี่วันพี่หายพี่คืนเธอหมดเลย
โอ้หลอกเราไปเรื่อยๆ
เขามาขอยืมห้าแสนแต่หนูบอกหนูไม่มีงั้นพี่เอาไปสามแสนละกัน
อืม ฮะเราก็พยายามที่จะทำอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายก็มาลวงเราอยู่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นะแต่ว่าเพื่อ